โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย หรือเยาวชนจิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับ ปีนี้ทำมาเป็นปีที่ สิบหก แล้วนะครับ ก็ ส่วนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ถ้าได้ติดตามผลการดำเนินงานในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ ก็จะพบว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์นะครับ ได้เห็นภาพการทำกิจกรรมของน้องๆเยาวชนเนี่ยยืนยันได้เลยว่าเป็นโครงการที่ดีมีประโยชน์นะครับ เด็กได้มีส่วนร่วมในการทำกิจกรรม ได้มีการแสดงออกซึ่งความคิดสร้างสรรค์ และที่สำคัญที่สุดคือได้เรียนรู้พัฒนาตนเองนะครับ ได้ร่วมกันแก้ปัญหา และที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเขาก็จะเกิดความผูกพันกับชุมชนท้องถิ่นที่เขาอยู่นะครับ และเมื่อเขาได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำสิ่งดีๆ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหานะครับ เขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจและจะเติบโตขึ้นเป็น พลเมืองที่มีคุณภาพของประเทศครับ อยากจะเชิญชวนน้องๆเยาวชนนะครับ ก็กติกาง่ายๆนะครับ อายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี อยู่ที่ไหนก็ได้นะครับ ในประเทศไทยนี้นะครับ ให้ลองสมัครกันเข้ามานะครับ โครงการจิตสำนึกรักเมืองไทย หรือเยาวชนจิตสำนึกรักเมืองไทยนะครับ สมัครเข้ามาทางออนไลน์นะครับ แล้วก็ติดตามกติกาในการที่จะส่งผลงานเข้าประกวดนะครับ เงินรางวัลนั้นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ แต่มากกว่าเงินรางวัลก็คือว่าเราได้มีโอกาสมีพื้นที่ในการแสดงออกซึ่งศักยภาพ ซึ่งความคิดสร้างสรรค์ เป็นพื้นที่ในการได้นำเสนอผลงานนะครับ และถ้าตั้งใจนะครับทำผลงานออกมาดีนะครับ ก็จะมีทั้งความภูมิใจและเงินรางวัล แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าผลงานของเราเนี่ยสามารถที่จะไปพัฒนาต่อยอดเพื่อสร้างสรรค์ให้เป็นสื่อที่มีคุณภาพเป็นสื่อที่ปลอดภัยและสร้างสรรค์ในโอกาสต่อไปด้วยครับ ขอเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ เชิญชวนนะครับ แล้วเจอกันครับ